อ่าเดี๋ยวผมจะมาทดสอบครับ อี ดี เอฟ หกสิบสี่ มิลครับตัวนี้ แบต สี่เซลล์ มาดูกันครับว่าจะบินขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวขอวิ่งไกลๆนะครับ อี ดี เอฟ ไม่ค่อยมี torque เท่าไหร่พอหรือเปล่าไม่รู้ครับ กำลังไม่พอครับ อ่าหลังจากที่เรามาลองกันครั้งแรกบินไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งแรง แรงยกไม่ได้ครับแล้วก็ ซี จี ไม่ได้อันนี้ผมต้องเป่าครับเป่าแล้วก็ดันดันเข้าไปให้สุดเพื่อที่จะถอยแบตให้ได้ ซี จี ตามนี้นะครับ แล้วก็แก้ใหม่ครับระเบิด ระเบิดช่องอากาศครับเข้าแล้วก็ระเบิดด้านสองด้านหมดเลยครับ แล้วก็จากดักแฟนเคยอยู่ตรงนี้ขยับไปข้างหลังเพื่อที่จะ ให้ได้ ซี จี นะครับนี่ดักแฟนหกสิบสี่มิลครับสิบสองเบส มอเตอร์ สามพันห้าร้อย เค วี แบตสี่เซลล์ครับ แต่ ซี จี ก็ยังไม่ได้นะครับก็ถือว่ายังหนักหัวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกหนึ่งครั้งครับ ว่าจะรอดหรือเปล่า ข้างหน้ามีผลเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเราเปิดเป็นอัพก็จะอัพอัพเยอะเลยแหละ อัพเยอะมากเลยครับ เปลี่ยนโหมดก่อนครับ คาลิเบรตหน่อยครับ นี่ครับอันนี้ผมจะตั้งให้แงนๆหน่อยนะครับตั้งให้แงนๆหน่อย ซี จี อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก็ยกก็ยังหนักหัวอยู่นิดๆครับ แต่ก็ดีกว่าเดิมครับนี่ก็สุดเลยนะครับ แบตไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับให้ยก ซี จี ได้เหมือนเดิมแบบแปลนตัวนี้เป็น pusher นะครับ อ่า กำลังน่าจะมาดีกว่าเดิมนะครับหนึ่งเราเจาะรูอากาศช่วยครับดักอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ระเบิดตูดครับขยายให้อากาศมันกว้างครับ ให้รูออกมันกว้าง แต่ก็อย่าให้กว้างเกินดักนะครับ อูลมเข้าข้างสนามด้วยนะครับ อาการดีกว่าเดิมครับ อาการหนักหัวหายแล้วครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะเลยครับตอนนี้กำลังเหลือๆ ซี จี ได้หัวไม่หนัก โอ้โหลมแรงครับข้างบนลมแรงตีลำบิดเลยครับ โอ้โหเสียงได้ใจครับเสียงเพราะมาก เดี๋ยวลอง ว่าจะเปิดอัพ ยังไม่กล้าครับ เปิดอัพที่หน้าครับ โอ้โหนิ่งกึกเลยครับ เครื่องบินมีอัพนิดหน่อย ซี จี ได้พอดีด้วยครับ ถ้าไล่ให้หัว เบากว่านี้อีกจะจะสวยครับ อันนี้ลมขวางนะครับ เดี๋ยวขอผ่านอีกรอบหนึ่งแล้วก็ landing ครับ คุณลมแรง ไม่กล้าเสี่ยงครับถ้า landing ได้ก็จะ landing เลย โอ้ย ลงเร็วมากครับ โอ้ยดูลมครับ กัดตูดสะบัดเลย เยอะเลยครับตัวนี้ตอนนี้ด้วย แรงเยอะแรงเหลือเร็ว เมื่อกี้เปิดอย่างนี้บินเลยนะครับ อะไรให้เบาอีกนิดก็จะบินดีแน่นอนครับ โอเคครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ